ในวินาทีที่ถูกล้อมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐไทย นักรบปาตานีทั้งสองยิ้มด้วยใบหน้าที่ไร้ความกังวลปราศจากความกลัวต่อการปะทะที่กำลังจะมาถึง อิลยัส อับดุลกรัมเด และ ริสวาน รอมาลี ภายหลังได้รับการเรียกขานว่าชาฮิด ผู้พลีชีพในหนทางของพระเจ้า ได้ video call หามิตรสหายก่อนที่จะมีการปะทะในอีกไม่กี่นาที พวกเขาทั้งสองได้สั่งเสียกับเพื่อนๆว่า1ขอจงอภัยแก่บาปของข้าพเจ้า หากได้ล่วงเกินทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ2ขอให้ยึดมั่นในการต่อสู้กับรัฐไทยเพื่อมาตุภูมิปาตานี เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่ทุกคนต้องสู้ จำเป็นต้องทำ3ขอให้ยึดมั่นในจุดยืนของเราในฐานะที่เป็นนักรบปาตานี4ฝากความระลึกถึง ฝากสลามไปยังชาวปาตานีทั้งมวลไม่ว่าจะอยู่ ณ ที่แห่งใดก็ตาม